สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ Introduction to Online Learning สำหรับคอร์สนี้ท่านจะได้พบกับหัวข้อย่อยทั้งหมด แปด หัวข้อด้วยกันนะคะ แต่ละส่วนที่แบ่งไว้นั้น เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ลองสังเกตตัวอย่าง บทเรียนและแบบฝึกหัดออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ที่เราจะมาลองเรียนรู้เพื่อจะร่วมกันสร้างสรรค์บทเรียนแบบนั้นร่วมกันนะคะ โดยในส่วนแรกเราจะให้ทุกท่านได้ลองเห็นกับตัวอย่างการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ในระดับนานาชาติ เพียงสั้นๆ สักเล็กน้อยก่อนนะคะ แล้วต่อจากนั้นทุกท่านจะได้ลองลงมือทำแบบฝึกหัดด้วยตัวท่านเอง เพื่อที่ท่านจะได้ลองสัมผัสกับประสบการณ์ตรง ผ่านการลองคลิกฟัง อ่านตาม ดูคลิป และตอบคำถามด้วยตัวเองสั้นๆดูนะคะ และในระหว่างที่ท่านได้ลองสัมผัสด้วยตัวเองกับการลองคลิกฟังและทำแบบฝึกหัดต่างๆ อยู่นั้น อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านลองเชื่อมโยงกลับไปยังบทเรียนและแบบฝึกหัดที่แต่ละท่านมีอยู่เองในมือ ว่าบทเรียนที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Word พี ดี เอฟ File และ PowerPoint Presentation เหล่านั้น จะสามารถแปลงร่างมาเป็นบทเรียนและแบบฝึกหัดที่อยู่บนระบบออนไลน์นี้ได้ประมาณไหนบ้างนะคะ นอกจากที่ทุกท่านจะได้ทดลองทำแบบฝึกหัดออนไลน์รูปแบบต่างๆ ด้วยตัวท่านเองแล้ว ท่านจะได้เห็นภาพตัวอย่างของห้องเรียนออนไลน์ หรือ Visual Classroom ที่เราได้เก็บภาพตัวอย่างมาให้ท่านดูนะคะ ผ่าน video conference นะคะ ซึ่งประกอบด้วย Webcam Screen Sharing Online Whiteboard ซึ่งท่านจะได้เข้าไปสัมผัสด้วยตัวท่านเอง เมื่อมี Online User Account แล้วนะคะ ในส่วนท้ายท่านจะได้เห็นตัวอย่างของบันทึกการเข้าเรียน บันทึกความก้าวหน้าของการเข้าร่วมทำกิจกรรมออนไลน์ต่างๆ รวมถึงบันทึกผลคะแนนที่ผู้เรียนได้ทำไปผ่านแบบฝึกหัดออนไลน์ที่มีไว้บนระบบนะคะ ซึ่งในฐานะผู้สอนเนี่ยท่านสามารถเข้าตรวจสอบบันทึกการเข้าเรียนและบันทึกคะแนนต่างๆ เหล่านี้ได้นะคะ ผ่านระบบออนไลน์นี้เช่นกันนะคะ โดยทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อประโยชน์ในการศึกษาตัวอย่าง ดูแนวทาง แล้วก็ลองนำไปปรับใช้กับบริบทของความถนัดและความพร้อมของผู้สอนเอง ผู้เรียน แล้วก็ความแตกต่างของบริบทการเรียนการสอนของแต่ละท่านได้นะคะ โดยขอให้ทุกท่านลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็มาทดลองสร้างสรรค์บรรยากาศเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านระบบการเรียนออนไลน์นี้ร่วมกันนะคะ แต่ต้องขออนุญาตกราบเรียนให้ทราบณที่นี้ก่อนนะคะว่าปอนไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ไม่ได้จบการศึกษาด้าน ไอ ที มาโดยตรง แล้วก็ไม่ได้ทำงานด้าน ไอ ที มานะคะ เพียงแต่ว่ามีความสนใจ ที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือสนับสนุนการเรียนการสอนอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้ ได้ลองศึกษาหาความรู้แล้วก็ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองมาระยะหนึ่งจนกระทั่งสามารถรวบรวมตัวอย่างที่จะได้นำมาแบ่งปันกันให้กับทุกท่านได้ลองร่วมเรียนรู้และสร้างสรรค์ร่วมกันบนคอร์สออนไลน์นี้นะคะ และสุดท้ายก่อนที่จะ bye bye จากคอร์สนี้ไปนะคะ หลังจากที่ทุกท่านได้ทดลองทำแบบฝึกหัดออนไลน์ด้วยตัวเองแล้วในแต่ละส่วนจนครบถ้วนแล้วนะคะ อยากจะรบกวนทุกท่านให้ช่วยกรอกข้อมูลออนไลน์สั้นๆนะคะ เพื่อนำมาใช้สำหรับการสร้าง online User Account ที่เราจะต้องเอาไว้ใช้สำหรับการล็อกอินเข้ามาเรียนบนระบบเรียนออนไลน์นี้ในคอร์สต่อไปนะคะ ซึ่งจะเป็นคอร์สเกี่ยวกับการลงมือสร้างตัวอย่างบทเรียนออนไลน์ และแบบฝึกหัดออนไลน์ สั้นๆ ง่ายๆ ที่แต่ละท่านจะได้เรียนรู้เพื่อนำมาประกอบกันเป็นคอร์สออนไลน์หนึ่งคอร์สเพื่อที่จะนำไปใช้สนับสนุนในการสอนต่อไปนะคะ